มาคุณนัทมา ท็อปออกแล้วเฮ้ย
เอาลูกไหนพี่กินลูกเก่งมา
ต่อท็อปเลย
อ้าวใครเข้าแทนผม
ออกแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ
สักครู่ครับ นักกีฬาต้องเรียบร้อย
ไม้หนึบเปล่าทำไมทำไมไม่หนึบเอานี่นะเนี่ยผมเนี่ย
โอ้โหหนึบว่ะ
สมัยเรียนโอ้โหถูใหญ่เลยหนึบ เฮ้ย ลูกปั่นนะ เอ้ย
เอาละ โอ้ยอย่าตบดิ อย่าเล่นตบดิ โอ้
เฮ้ยโอ้
ยกากกาก
หนึ่งเท่า เฮ้ยโอ้
เฮ้ ย
สองหนึ่ง ของลุงมีลูกปั่นด้วยอ่ะ โอ้ยลูกปั่นด้วยอ่ะเฮ้ย
เว้ยเว้ยเว้ย
สามหนึ่ง เฮ้ยมีลูกปั่นอ่ะ
เฮ้ยไวเลสเกะกะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ติดเน็ตซะก่อน
เออสี่สองเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอะไรเฮ้ยขอโต๊ะแล้วอะไรขอโต๊ะอ่ะฮะอย่าขอโต๊ะดิ เฮ้ย เอ้ย
โอ้ย
สี่เท่าสี่เท่า
โหดว่ะ
สี่สองแล้ว
เข้ามา
โอ้ย
เว้ยเว้ยเว้ยเอา เฮ้ยห้าแล้วเอาแล้ว
นิวสองสี่เท่าอีกลูกหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ ย
มาแล้วลุยมาแล้ว
เฮ้ย สวัสดีเฮียเว้ยฮะ
เฮ้ย
ตัวเก่าทีมชาติไทย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟเสิร์ฟถูกปะเนี่ย
นี่เสิร์ฟเด็กเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
เสิร์ฟถูกปะเนี่ยพี่ ถูกอ๋อ โอ้ย
แกล้งอ่อนไหมเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้ลูกแรกไม่นับ
ลูกแรกไม่นับลูกแรกไม่นับ
เฮ้ย
ได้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  เฮ้ยไม้จีนด้วย
โอ้ย
เอาจริงนะ
โอ้เสิร์ฟแรงไป
อะไรนะ
เฮ้ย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 
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เท่าไหร่
เฮ้ย สอง
สองใหม่เหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 สามลูกออกแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
จบสกอร์ไม่ได้นะ สองหนึ่ง
โอ้
อ้าวสามหนึ่ง
ปั่นไม่เป็นว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหไง
โอ้ย โอ้โห มันเสิร์ฟ
เฮ้ยช้าแล้วผมต้องต่อลุยแล้ว ชุดคู่ครับอ่าชุดคู่ครับ
อ่า
ขอบคุณทุกคนที่เปิดโอกาสให้เฮียเด็กเล่น
ขอบคุณครับผม ครับ จับมือครับผมจับมือครับ
เล่นเล่นเล่นกันเป็นยัง เชียร์ทีมอะไรเชียร์ทีมอะไร เชียร์ทีมอะไรครับ
เชียร์ทีมอะไรกันยุทธยาลพบุรี
เฮ้ย
คู่คู่นี้ใครอยู่ฝั่งนี้ไหมท็อปตีไปหาพี่ตั้ม
ได้
พี่ตั้ม
ไม่เข้าใจเล่นคู่ยังไง
ใช่ตีสลับกัน
ไม่ ตีสลับกันอะเหมือนรอบแรกท็อปตีปุ๊บพี่ตั้มรับพี่ตั้มตีปุ๊บพี่ยูต้องรับพี่ยูตีปุ๊บพี่นัทต้องรับ
ใช่
เออห้ามห้ามตี
ลอง ลองดูช้าๆก่อนนะช้าๆช้า
ที่เดิม แล้วพี่นัทรับพี่นัทต้องรับท็อปแล้วพี่ตั้ม
ๆอ่ะ
เออเป็นยังเป็นยัง
อ๋อ
เนี่ยท็อป
เฮ้ย
โอเคกี่เซตกี่เซต
จริงนะจริงนะ
กี่เซต
ห้าห้าห้าลูก
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวมา
เออสามไข่
อันนี้นัดรับ
เอาจริงนะเสิร์ฟ
อ่าพี่อุ้ยเสิร์ฟนัดรับ
เฮ้ย
อ่ะลูกตามเสิร์ฟ
เฮ้ย โอ้โหแว่งยอมนี่
ได้ได้
ไงไงเสิร์ฟนี้
โอ้ยยอมมันนี่เลย
เราเสิร์ฟเราเสิร์ฟนะพี่
หนึ่งเท่า อ๋อขอบคุณครับ
เฮ้ย ท็อป
เอายันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยเกือบแล้ว สองหนึ่ง เสิร์ฟป่ะ
มามา
เฮ้ย
เฮ้ย สามหนึ่ง
เฮ้ยเอาจริงนะ เฮ้ย
ไปไป ไปไป เฮ้ยโห
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เท่าไหร่ฮะ
ครับ
โอ้ย
โอ้ลูกตั้ม
ดูเสิร์ฟแบบนี้แย่
เนี่ย ตั้มเล่นเสียแต้มตลอดว่ะ
นิวสอง
หนูตี
ไปนั่ง
อะไรวะตั้มเว้ย
เฮ้ย
ตามไป เฮ้ย เสิร์ฟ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 
เฮ้ยผมผิดคอเนี่ย
ตามไป
เฮ้ย
ตามไป โอ้ย
อะไรวะ
ลูกท้ายแล้ว
เฮ้ย
ตามไป
หลบหลบ
เฮ้ย
เฮ้ย ออกออกสองหนึ่ง ออกแล้ว ก็เท่ากันแล้วไง เมื่อกี้เท่ากันไงเมื่อกี้สลับนี่ชนะนี่ชนะต่อหนึ่งเท่าแล้วก็แม่สุดท้าย
ไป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 
เมื่อกี้เสมอไปแล้วไง
อันนี้ทีมอะไรเนี่ย ตัวแทนภาคใต้เหรอ
ตัวแทนรวมภาค นึกว่าจะไม่ได้ไม่ได้ใจเลย
เฮ้ย ตามไปเฮ้ย
ศูนย์
เฮ้ย
ก็มาก็มา
ต้องตาต้องตาบอสนะ ไม่สลับกันอะ มันเหมือนเหมือนพี่ตีปั๊บถ้าเขาตีกลับมาบอสต้องรับ
โอเคอะ
อ๋อ
ตามไปฝัง
เฮ้ย เว้ย
อะไรห้าลูกห้าลูก ห้าลูกห้าลูก
บอสรับบอสรับ
สามศูนย์แล้ว
ตามไป
โอ้โหโคตรกะโหลกเลยทีมเรา
เอ้
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสี่หนึ่งกะโหลกมากทีมเรา
สี่หนึ่ง อ้าวไป
ติดเน็ต
อะไรวะเนี่ย โอ้
เฮ้ยทีมนี้น่าเกรงขามเว้ย
เราแบ่งเป็นเซตเลย
เฮ้ยเฮ้ยระวังนะลูกยีฉัดมันเกินคาดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยสองศูนย์
อ่าเสิร์ฟเสิร์ฟมา
หนึ่ง
เฮ้ย โอ้ลงถอกเลยเลื่อมเลย
โอ้ ลูกลูกเกินค่าเขาเยอะนะฝั่งโน้นน่ะ
เออ เฮ้ย
เราเราจะเดาทางไม่ถูกเลย
ลูบี้เสิร์ฟ
เท่าไหร่นะแบงค์นับด้วยแบงค์เท่าไหร่
ตามไป
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย ดูดินี่ลูกเกินค่าเขาเยอะ
ค่าเยอะ
ตามไม่เสียหลายลูกแล้วเนี่ย
สามสอง
ลูบี้ ลูบี้เก่งมากลูบี้เสิร์ฟอีก
นัดอ่ะ
ตามไป
หนึ่ง
ระวังระวังระวังลูกมินมินอย่างเงี้ยระวัง
เล็งไปนิดนึงไม่เป็นไร
ค่าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อ้าวรับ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  เฮ้ยเขารับ
ใช่
ยังไม่ออกเลยรับในโต๊ะนะ
ไม่ก็ก็มันออกมานี่แล้วแล้วที่จริงก็ไม่รับแต่ขี้เกียจไปเก็บเข้าใจป่ะ
ให้ไป ให้ไปดิให้เขาไปดิ
โอเค
เออให้เขาไป
โอ้โห
อ่าพิษพิษพิษ
อ่า
อย่าแรงเลยอย่าแรง ลูกพี่
เฮ้ย
อย่าแรงเราต้องหยอด
โวยมาอีกแล้ว
ไม่เรา เราตัวเต็งอยู่แล้ว
อ่ะทำความเคารพ แชมป์คืนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับผม
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับ
เราตัวเต็งอยู่แล้ว
ไป
เอ้ย
ไป โอ้ กะหลอกนะกะหลอก
นัด
เอ้ย ฮอป
เอ้ย
เอ้ย
เอ้
โอ้โหลูกนี้สุดยอด
ย
ยัดเลยเนี่ย เอ้ยข้ามมาตายแล้วข้ามมาตาย
นัดนะ
เอ้ย เอ้ย
นัด
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามา
เสิร์ฟกินพี่วะพี่เสิร์ฟวะ
สามสองสามสอง
ตามไป
เอ้ยเอ้ย
สงสัยจะเสียแชมป์ว่ะ
เสิร์ฟกินไปเลย
ยาก
เอ้
เอ้ย
ย
ตามไปสวยตั้ง
โอ้โห โอ้ย
โอ้